สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อข่อยรอบค่ำๆพี่น้องมื้อเนี่ย โอ้ข่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้องข่อยอยากออกข้างนอกพี่น้องแต่ว่าข่อยออกบ่ได้พี่น้องหนาวพี่น้องเห็นมันข่อยก็ได้ใส่เสื้อแขนยาวจังซี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันหนาวได้2-3มื้อแล้วพี่น้องลมลมลมพี่น้องมันลม ถ้าเบิ่งมื้ออื่นอากาศสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ข่อยสิออกข้างนอกได้บ่มื้ออื่นถ้าเบิ่งคันออกข้างนอกได้ข่อยสิพาพวกเจ้าไปเล่นอยู่ข้างนอกพี่น้อง เป็นไงพี่น้องค่ำแล้วพวกเจ้าพากันกินข้าวแลงข้าวงายหยังแล้วพี่น้องเอ้ยเมืองไทยจักโมงแล้วเนี่ยเมืองไทย4 โมง 3 ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องตอนนี้เมืองไทยกำลัง3 ทุ่มครึ่งพี่น้องบ้านข่อย4 โมง4 โมงแลงครึ่งพี่น้อง มันสิช้ากว่ากัน5 ชั่วโมงพี่น้องมันสิช้ากว่าเมืองไทย5 ชั่วโมงพี่น้องตอนเนี้ย วันนี้ข่อยสิมาถามข่าวพวกเจ้าพี่น้องว่า ข่อยพาเฮ็ดครีมไปแล้วนะแม่พี่น้องก็เดี๋ยวข่อยไปเอาครีมมาข่อยลืมพี่น้อง ครีมหน้าใสนะแม่พี่น้องที่ข่อยพาพวกเจ้าเฮ็ดไป2-3มื้อก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยสิมาถามว่าพวกเจ้าได้พากันเฮ็ดใส่จักคนบ่พี่น้องเนี่ยครีมที่ว่าข่อยพาเฮ็ดนะแม่พี่น้องเนี่ยอันนี้กระปุกเอากระปุกเก่าพี่น้องกระปุกเก่ามาใส่คือยังข่อยบอกพวกเจ้าล่ะพี่น้องเนี่ย เป็นเนี่ยครีมบัวหิมะขาวๆพี่น้องเห็นบ่มันสิ เห็นบ่มันบ่ออกเลยพี่น้องเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเจลใสๆแม่พี่น้องนี่แม่ ที่ข่อยพาพวกเจ้าเฮ็ดนะพี่น้อง2 มื้อ 3 มื้อไปแล้วนะพี่น้องที่ข่อยพาเฮ็ดเนี่ย สามีข่อยก็ใส่พี่น้อง เนี่ย สามีข่อยติดใจพี่น้องเพิ่นว่ามันหอมพะนะพี่น้อง ข่อยพาให้ใส่ให้พี่น้องทำไมไม่เป็นเจล เนี่ยพี่น้องเนี่ยนะ มันเป็นเจลนึบนึบพี่น้องนะมันเป็นเจลข่อยก็บอกบ่ถือพี่น้องมันเป็นเจลไหมนะ มันหอมหอมพี่น้องหอมยังหอมมัน หอมน้ำมันบักพร้าวกับน้ำต้มเขานะแม่พี่น้อง เนี่ย ว่าล่ะ เวลาเขามาทามือเขาจะพี่น้องทาหน้าเขาเนี่ยพี่น้องเย็นเย็นเย็นพี่น้องข่อยมีแห้งหลายพี่น้องย่างไปทาเข้าไปพี่น้อง เนี่ยทาเข้าไปแล้วมันสิบ่เป็นเยิ้มบ่เป็นเหนียวหนุบหนับเด้พี่น้องทาเข้าไปแล้วมันสิแห้งแม่พี่น้องนี่แม่น่ะมันสิแห้งหรอพี่น้อง น่ะทาเข้าไปแล้วมันสิแห้งมันสิ ชุ่มชื่นบางอย่างคักเลยพี่น้อง หอมมีแห้งบักคักเลยพี่น้อง หอมเป็นตาแซ่บไหมพี่น้อง น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมันหอมเนาะพี่น้อง ที่ข่อยพาเฮ็ดไปบาง2-3มื้อล่ะพี่น้องพวกเจ้าลองเอาไปเฮ็ดใส่เด้อจ้าเด้อเจ้าสบาบ่เฮ็ดเด้อพี่น้องผู้ใดมีอุปกรณ์แล้วเพราะว่ามันบ่มีหลายอย่างเนาะพี่น้อง มีเจลหางอีแข มีเกลียวหางอีแคแล้วก็น้ำต้มข้าว ข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้พี่น้องน้ำต้มข้าวแล้วก็ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น อาจ ช่วงนี้พวกเจ้าก็อาจสิหายากอยู่เนาะพี่น้องน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่พวกเจ้าอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาออกทางนอกบ่ได้เนาะพี่น้อง เฮาเฮ็ดพี่น้องส่วนผสมมันบ่ตายโตเพราะหยังเพราะว่า เฮาเฮ็ด เฮาบ่ต้องเฮ็ดทีละหลายนะแม่พี่น้องเพราะว่าครีมกระปุกนึงเนี่ยมันก็ใส่ได้โดนแล้วแม่นบ่พี่น้องพวกเจ้าว่าบ่แม่นว่าทาได้แต่หน้าเด้อพี่น้องทาได้ฮอด น้ำมือน้ำ ทามือทาผิวทาไปได้เบิดจังซี่พี่น้องบ่ให้ผิวเฮาบ่ให้มันเหี่ยวบ่ให้มันแห้งจังซี่นะพี่น้องเฮาทาได้เบิดเด้อพี่น้องบ่ว่ามือว่าหยังจังซี่พี่น้องบ่แม่นว่าทาได้แต่หน้าได้พี่น้อง ครีมตัวนี้ที่ข่อยพาเฮ็ดนี่มันเป็นสมุนไพรล้วนๆเนาะพี่น้องมันสิบ่มีพิษมีภัยพี่น้องเฮาใส่ไปดนๆติพี่น้องเพราะว่ามันข่อยพาพวกเจ้าเฮ็ดมันบ่ได้มีสารเร่งยามันบ่ได้มีสารสเตียรอยด์ที่ว่ามาซอยให้ผิวกัดให้ผิวขาวอีหยังมันบ่มีเนาะจ้าเนาะข่อยพาเฮ็ดแค่3ตัวที่ข่อยบอกพวกเจ้าไปล่ะพี่น้องส่วนผสมที่ข่อยบอกไปที่ข่อยพาเฮ็ดคือยังเฮ็ดให้พวกเจ้าเห็นนั่นล่ะพี่น้องใส่แค่3อย่างแค่นั้นล่ะจ้ามันสิ บ่มีพิษมีภัยอีหยังกับผิวพรรณเฮาเลยพี่น้องทาได้ไปหมดพี่น้อง ใส่แล้วมันสิผิวชุ่มชื่นบางอย่างคักเลยพี่น้องเอาลูบเข้าหน้าเนี่ยมันสิเย็น เย็นแบบมีแฮงอ่ะพี่น้องข่อยบอกบ่ถูกพี่น้อง สามีข่อยมือเพิ่นหมองจังซี่เพิ่นเนาะเพิ่นบ่ค่อยทาครีมน่ะแม่พี่น้อง บ่ค่อยทาครีมบำรุงผิวนะพี่น้องแล้วก็แห้งแห้งเป็นตะเขิบตะเขิบน่ะแม่พี่น้อง ข่อยบอกให้ทาครีมก็บ่อยากทาบัดทีนี้ข่อยเลยมาบอกให้เอาครีมตัวนี้ล่ะพี่น้องทาเนาะตะกี้เพิ่นบ่ทานำข่อยเด้พี่น้อง บาดนี้เห็นข่อยใส่ดีพี่น้อง ว่าเอ้าหน้าเจ้าคือใสขึ้นเดี๋ยวนี้เจ้าใส่หยังเพิ่นว่าข่อยก็ได้บอกเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องว่าข่อยใส่อันนี้ล่ะข่อยมาเฮ็ดล็อตใหม่เด้พี่น้องเนี่ย ข่อยมาเฮ็ดล็อตนี่ข่อยก็เลย บอกเพิ่นเนี่ยใส่ครีมตัวเนี้ยเจ้าข่อยวาจั่งซี้เนาะพี่น้องเพราะว่าเจ้าน่ะผิวบางผิวแห้งคักผิวบัดขี้ข้างขากข่อยวาจั่งซี้เนาะเจ้าทาเลยทั้งมือทั้งหน้าเจ้าเพิ่นมาใส่อุ้ยมันน่ะหอมดีว่ะเนาะเพิ่นว่า ทั้งหอมทั้งอู้เป็นตาแซ่บเนาะทาเขาแล้วผิวข่อยก็ชุ่มชื่นดีเนาะเพิ่นว่า ผิวเพิ่นจากที่ว่าแห้งเป็นตะเขิบพี่น้องเจ้าเคยเห็นบ่ผิวเฮาหน้าหนาวน่ะพี่น้อง คือเฮาไปเกี่ยวเขาน่ะแม่พี่น้องมันสิแตกน้ำขาแข็งเฮาเนาะหน้าแข็งเฮาเนาะพี่น้องเนาะแตกเป็นตะเขิบตะเขิบนั่นล่ะพี่น้องผิวแฟนข่อยหมู่นี่มันสิเป็นพี่น้องเพราะว่าเราขี้คร้านทาครีมพี่น้องเราสิเป็นคนผิวแห้งเราสิทาครีมเฉพาะยามอาบน้ำพี่น้อง ยามมื้อเช้ายามหยังเราสิบ่ทาจังซี่นะพี่น้องผู้ชายเนาะพี่น้องข่อยก็ได้บอกเพิ่นว่าเจ้าขี้คร้านทาครีมให้เจ้าเอาครีมตัวนี้ทาเด้อบาดนี้ข่อยว่าจั่งซี้พี่น้องให้ทาเทิงมือบ่แม่นว่าให้เจ้าทาตาหน้าให้เจ้าทามือพร้อมก็ได้ว่าจั่งซี้เดี๋ยวนี้เพิ่นทาพี่น้องบัดนี้คือข่อยบอกเพิ่นก็มาลูบหน้าลูบหน้าเพิ่นก็มาลูบมือลูบคอ ใส่ดีเนาะเพิ่นว่า มันผิวชุ่มชื่นดีเนาะผิวเป็นบ่แห้งเพิ่นว่าทาข่อยละว่ามันต้องมันสิเหนียวตุบนุบตับนับมันก็บ่เหนียวเนาะเพิ่นว่า ก็เพิ่นกล้าใส่เพราะหยังพี่น้องเพิ่นว่า เพิ่นเห็นเนื้อครีมข่อยแม่พี่น้องเพิ่นว่ามันคือเป็นตาใส่เด้อเพิ่นว่า ขาวงามคักเพิ่นว่าขาวงามใสเพิ่นว่างามเพิ่นว่าเจ้าเฮ็ดจังใดเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยเห็นข่อยเฮ็ดจักเที่ยเนาะพี่น้องแฟนข่อยช่วงข่อยอัดคลิปนี่เพิ่นก็บ่ไปยุ่งจังซี่นะพี่น้องเพิ่นเลยบ่รู้ว่าข่อยเฮ็ดจังใดแค่ข่อยบอกแต่ว่าให้สั่งของมาให้ข่อยตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้เพิ่นก็สั่งของให้ข่อยในอินเทอร์เน็ตมาเพิ่นก็ถามมาเจ้าสิเอามาเฮ็ดหยังข่อยสิเอามาเฮ็ดครีมข่อยก็ว่าจังซี่เนาะพี่น้องเราก็สั่งให้แต่ว่าเราบ่รู้ว่าข่อยสิมาเฮ็ดจังใดนะแม่พี่น้อง บักข่อยเฮ็ดเป็นเนื้อครีมออกมาแล้วจังซี่พี่น้องข่อยก็เลยเอาไปให้ลาวเบิ่งพี่น้องเนี่ยเขาเลยว่าครีมที่ข่อยเฮ็ดน่ะเจ้าเอาไปทาเบิ่งหั่นดอก ข่อยก็บอกเพิ่นเนาะพี่น้องว่าส่วนผสมมีอันนี้อันนี้เพิ่นก็มาดมเบิ่งมันคือหอมแท้เพิ่นว่า มันคือหอมแท้เนื้อมันคือใสสะอาดเป็นตาใสอยู่เด้ล่ะเนาะเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยมาลองหั่นล่ะพี่น้อง ลองเทื่อแรก แต่เบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิแพ้บ่เนาะเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเพิ่นว่า ข่อยนี่เป็นคนผิวแพ้ไวหน้าข่อยเนาะพี่น้องแต่ข่อยมาใหม่ๆมาอยู่อิตาลีมาใหม่พี่น้องเอ้ยข่อยติดสารสเตียรอยด์แต่เมืองไทยพี่น้องใส่หยังข่อยก็มาอยู่นี่นะพี่น้องข่อยมาใส่ของบ้านเขาใส่ครีมดีๆราคาแพงๆข่อยก็ หน้า แดงเป็นบักผีพวนพี่น้องเอ้ยใส่หยังข่อยก็แพ้แพ้แพ้จนว่าข่อยเลียใจหลายพี่น้องข่อยมาใหม่ๆข่อยบ่ฮู้ว่าแนวสิใส่พี่น้องข่อยใส่หยังข่อยก็แพ้บ่ซุอันซุอย่างพี่น้องข่อยเลยพักผิว พักผิวที่ว่าข่อยบ่ฮู้ข่อยหมดปัญญาแล้วพี่น้อง ที่สิหาแนวมาให้ใส่แฟนข่อยเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าแนวสิ เอาอีหยังมาให้ใส่จังซี่นะพี่น้องป้าก็ว่าเห็นข่อยเป็นผิวแพ้ไวเนาะ ป้าก็ซื้อครีมมานั่นครีมนี่มาให้ข่อยก็แพ้หมดสำหรับคนแพ้ง่ายๆป้าเพิ่นแนวบ้านเพิ่นเขาเจ้าฮู้จักครีมแม่นบ่พี่น้องก็เจ้าก็หามาให้ข่อยใส่ใส่หยังข่อยก็แพ้พี่น้องผลสุดท้ายข่อยเห็นไดข่อยพักผิวพี่น้องข่อยพักผิวข่อยไปทานีเวียนั่นแหมพี่น้อง นีเวียบ้านเฮาตลับฟ้าๆนั่นแหมพี่น้องเบนๆนะนั่นล่ะพี่น้องข่อยทาโตนั่นล่ะพี่น้องข่อยมาอยู่ใหม่ๆ เพราะว่าข่อยพักผิวข่อยแพ้ข่อยใส่หยังบ่ได้พี่น้องข่อยทานีเวียเท่านั้นล่ะพี่น้องที่ว่าอู้ข่อยอยู่ได้เป็นปีเด้พี่น้องข่อยยังข่อย พักผิวข่อยเป็นปีพี่น้องข่อยยังข่อยมาศึกษาหาครีมอยู่ในเน็ตพี่น้อง มาหาครีมอยู่ในเน็ตว่าข่อยเบิ่งว่าผิวข่อยมันเริ่มดีขึ้นแล้วจังซี่นะพี่น้องข่อยก็ไปอ่านเบิ่งอันใดมันเป็นภาษาไทยเนาะพี่น้องข่อยก็เข้าไปอ่านเป็นภาษาไทยว่าข่อยหาเบิ่งครีมอยู่บ้านเขาเนี่ย แล้วข่อยก็ไปเฮ็ดเบิ่งอ่านภาษาไทยอ่านว่ามันเป็นจังไดเหมาะสำหรับผิวข่อยบ่จังซี่แหมพี่น้องข่อยก็ไปอ่านอ่านอ่านไปศึกษาเบิ่งพี่น้องข่อยก็เลยไปพ้อครีม ตัวเนี่ยพี่น้องข่อยอ่านเบิ่งอันนี้ของวิชีเด้อพี่น้องเนี่ยอันนี้มันจะเป็นสูตรกลางคืนพี่น้องครีมตัวเนี่ย ข่อยใส่ข่อยก็ใส่ครีมตัวนี้ล่ะพี่น้องใส่มาจนว่าผิวข่อยมันสภาพดีแล้วข่อยใส่หยังข่อยเซาแพ้แล้วแม่งสิแม่พี่น้อง ข่อยมาใส่ครีมวิชีพี่น้องบ่ว่ากลางวันบ่ว่ากลางคืนข่อยใส่แล้วผิวข่อยบ่แพ้แม่นบ่พี่น้องข่อยก็เลยใส่มาตลอดข่อยบ่เปลี่ยนครีมเพราะว่าข่อยหน้าข่อยจะมีปัญหาเรื่องครีมพี่น้องบาดเท่านี้ เพราะแต่อัน บักโคโรนานี่ก็มาแน่เนาะพี่น้องลำบากไปสู่อันสู่อย่างข่อยก็เลย แบบว่า อยู่ต่างประเทศพี่น้อง เฮาสิไปหาครีมหน้าขาวนี่บ่มีเด้อพี่น้องข่อยสิบอกพวกเจ้าเนาะพี่น้อง อยู่เมืองนอกนี่พี่น้องอยู่ต่างประเทศเขาสิบ่มีครีมสำหรับที่ว่าเอามาใส่แล้วให้หน้าขาวเอามาใส่ให้ผิวขาวคือบ้านเฮาบ่มีเด้อพี่น้องข่อยสิบอกเลยอยู่ต่างประเทศพวกเจ้าไปหาเอาเลยเพราะว่าฝรั่งเขาบ่นิยมมักผิวขาวแม่นบ่พี่น้อง ครีมอยู่ต่างประเทศสิมีเฉพาะว่า เป็นครีมที่บำรุงผิวให้ผิวดี ให้ผิวชุ่มชื่นให้ผิวดี แบบว่า ครีมลบเลือนริ้วรอยอีหยังเขาสิมีแต่ครีมแบบนี้จังซี่แม่พี่น้องครีมบำรุงผิวเอาง่ายๆเนาะพี่น้อง บาดนี้แต่ว่า เขาสิไปหาครีมแบบที่ว่า เอามาทาหน้าให้หน้าขาวคือบ้านเฮาน่ะพี่น้องบ่มีเด้อพี่น้องอยู่ต่างประเทศบ่มีเลยเด้อพี่น้อง อันพวกเจ้าสิไปหาครีมแบบนี้อยู่ต่างประเทศนี่หายากสุดๆพี่น้องอยู่นี่เขาสิเฮ็ดมีแต่ เฮ็ดออกมาในแบบบำรุงผิวซื่อๆน่ะแม่พี่น้องเฮ็ดให้ผิวดีผิวชุ่มชื้นจังซี่พี่น้อง นั่นล่ะข่อยก็เลยใส่ของวิชีมาใส่มาหลายอยู่ดอกพี่น้องถึงบ่ว่าเซรั่มบ่ว่าอันนี้เนาะพี่น้องข่อยก็ใส่มา บาดที่นี่ข่อยก็เลยเซา ข่อยก็เลยว่า เพราะว่าครีมอยู่ต่างประเทศมันก็มีแต่แบบว่าให้เฮ็ดให้ผิวชุ่มชื้นแม่นบ่พี่น้อง ข่อยก็เลยคิด โอ้ยจังไดก็ ข่อยตามที่ข่อยเบิ่งข่อยศึกษามาหลายๆเนาะพี่น้องข่อยว่ากูสิหา เฮ็ดครีมใส่เองหาเฮ็ดครีมแบบธรรมชาติแบบที่ว่าบ่มีพิษมีภัยบ่มีหยังกับผิวเฮาน่ะพี่น้องหาเฮ็ดครีมใส่เองก็นะข่อยก็เลยหาศึกษาเบิ่งข้อมูลในอินเทอร์เน็ตใน YouTube หลายๆเนาะพี่น้องก็เลย ไปเบิ่งถืออันนี้คือน่าใส่น่าลองแท้ข่อยก็แล้วมาเฮ็ดมาลองล่ะพี่น้องอันแรกก็คือเจลมาสก์หน้าน่ะพี่น้องที่ข่อยพามาเฮ็ดนั่นน่ะอันแรกน่ะพี่น้องข่อยก็มาเฮ็ดข่อยก็มาทดลองเป็นเดือนเด้พี่น้องข่อยจังค่อยมาเฮ็ดให้พวกเจ้าเบิ่งพี่น้องข่อยลองแล้วข่อยผ่าน ข่อยคือว่าข่อยบ่แพ้พี่น้องข่อยจังข่อยกล้ามาเฮ็ดให้พวกเจ้าเบิ่งเด้พี่น้องคันข่อยเฮ็ดแล้วข่อยแพ้ข่อยสิบ่มาเฮ็ดให้พวกเจ้าเบิ่งพี่น้องแล้วก็ข่อยก็เลยมาเฮ็ดครีมตัวนี้ใส่นี่ล่ะพี่น้องข่อยก็ว่ามันเป็นส่วนผสมคล้ายๆกันแม่นบ่พี่น้องกับตัวเจลมาสก์หน้าที่ข่อยพาเฮ็ดข่อยก็เลยมาลองเฮ็ดลองใส่เบิ่งแล้ว ก็ผ่าน ข่อยบ่แพ้พี่น้องข่อยใส่แล้วข่อยมีแฮงผิวข่อยมีความชุ่มชื่นแล้วแฟนข่อยใส่นั้นแล้วเพิ่นก็ว่าผ่านเพิ่นก็ว่าใส่ได้ ข่อยก็เลยจังข่อยมาเฮ็ดให้พวกเจ้าเบิ่งนี่ล่ะพี่น้องครีมตัวนี้ ผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดก็ไปหาอุปกรณ์มาได้พี่น้องเด้อมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเจลหางอีแขคันบ่มีเจลหางอีแขสดพวกเจ้าก็ไปซื้อเจลอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นเนาะพี่น้องเนาะบ้านเฮาคือสิมีนั่นล่ะพี่น้องแต่น้ำต้มข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้พี่น้อง เฮ็ดส่วนผสมมันบ่ตายตัวพี่น้องเพราะว่า พวกเจ้าสิเฮ็ดหน่อยหรือเฮ็ดหลายแหมพี่น้องแต่ว่าข่อยว่าบ้านเฮามันอากาศร้อนเนาะพี่น้องข่อยอยากแนะนำให้ใส่ตู้เย็นนะพี่น้องข่อยก็ เพราะว่ามันฮ้อนแฮงเนาะพี่น้องเนาะ อากาศบ้านเฮาแม่พี่น้อง ข่อยบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นสภาพใดพี่น้อง อยู่ข้างนอกกับอยู่ในตู้เย็นข่อยก็ยังคิดบ่ออกคือกันพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันฮ้อน แต่ว่าอยู่นี่อากาศมันบ่ฮ้อนเนาะพี่น้อง ตู้ข่อยก็เอาไว้ทางนอก อุณหภูมิปกติบ้านพี่น้อง ข่อยก็เลยบ่รู้บ้านเฮาน่ะพี่น้องนั่นล่ะ ข่อยอยากให้พวกเจ้าไปเฮ็ดใช้เบิ่งนะจ้าเด้อ ผู้ใดที่ว่าผิวไปใช้ครีมถืกๆบ้านเฮาแล้วก็แก้มแดงปานดากลิงเห็นไหมพี่น้อง แก้มแดงๆ ผิวแพ้ง่าย ใช้หยังก็เป็นผื่นเป็นเหือ ให้พวกเจ้าเซาใช้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีอาการแบบนี้ข่อยสิบอกให้หยุดให้พักผิวพี่น้อง พวกเจ้าอย่าแต่ไปซื้อครีมอันนั้นมาใช้ ครีมอันนี้มาใช้ ครีมแพงๆ พวกเจ้าก็บ่ต้องไปซื้อมาใช้พี่น้อง ข่อยสิบอกให้พวกเจ้าพักผิว แล้วให้พวกเจ้ามาเฮ็ดครีมตัวนี้ใช้พี่น้องเนี่ย มันสิดีกับผิวพวกเจ้าเลยล่ะพี่น้อง มันสิคอยสมานผิวพวกเจ้า คอยกระตุ้นเซลล์ผิวขึ้นมาให้มันดีขึ้น ให้มันแข็งแรงนะแม่พี่น้อง พวกเจ้าบ่ต้องไปหาครีมอันนั้นครีมอันนี้มาโพะมาทับมันเด้อพี่น้อง ผิวพวกเจ้าแฮ่งสิเสียคักพี่น้อง บ้านเฮาแฮ่งแต่ฮ้อน แสงแดดแฮ่งแต่ไวต่อแสง โอ้ยพี่น้อง อันตรายคัก ฝ้านี่มาแล้วมาเลยนะคะ ฝ้านี่บักถาวรนี่ดีพี่น้องค่ะ มันมาแล้วมันเป็นตาซังพี่น้อง เฮาเฮ็ดใช้ เฮารักษาผิวเจ้าของได้ เฮาก็เฮ็ดเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าข่อยก็สิแนะนำว่าให้ใช้ครีมกันแดดแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พวกเจ้าอยู่บ้านเฮา ขอให้ใช้ครีมกันแดดแบบว่า 50 อัพขึ้นอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง เพราะว่าแดดบ้านเฮามันแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็อยากให้ใช้ครีมกันแดดเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของบ้านเฮาพี่น้อง ใช้ครีมกันแดด ใช้ครีมบำรุงผิวเนี่ยพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ แต่ว่าก็ขออย่าให้ขาดครีมกันแดด เพราะหยัง เพราะว่ามันแดดแฮงบ้านเฮาพี่น้อง มันเป็นฝ้า หากพวกเจ้าเฮ็ดอันนี้ใช้แล้วผิวพวกเจ้าชุ่ม ผิวพวกเจ้าชื้นแล้วพี่น้อง มันสิบ่ไวต่อแสง มันสิบ่เฮ็ดให้พวกเจ้าเป็นฝ้าไวนะแม่พี่น้อง คันผิวเฮาชุ่มชื้น คันผิวบ่ชุ่มชื้นเนี่ยพี่น้องเอ้ย ตากแดดนี่แสบ แพ้ไวบักคักพี่น้อง ข่อยเคยมาเบิดแล้วพี่น้อง ข่อยผ่านมาเบิดแล้ว โอเคเด้อจ้า คลิปมันยาวแล้วเนาะจ้าเนาะ ฝากไว้เด้อจ้าเด้อ ครีมมันเนี่ยเด้อจ้า ไผอยากเฮ็ดก็ไปเฮ็ดใช้เด้อพี่น้อง เบิ่งดูมันงามอีหลีเด้อพี่น้อง ผิวมันเนียนละเอียดพี่น้องเห็นบ่ ไปเฮ็ดใช้เด้อจ้าเด้อ นี่ล่ะเฮ็ดให้เบิ่งแล้วจ้า ไผบ่ทันได้เฮ็ดก็ไปหาอุปกรณ์มาเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า การันตีว่าใช้ดี โอเคเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ฝากกดซับสไครบ์ใบบักกูดให้กันเด้อจ้าเนาะ เดี๋ยวมีหยังดีๆสิมาเว้าสู่ฟังอีกเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบาย